ซันมันตอบมึงไหม
ไม่ตอบ
แล้วล่าสุดมันตอบมึงไหมเนี่ย
ไม่ตอบ
โอ้โห ยาวซันมึง
ประตูไม่ได้เปิด
ประตูไม่ได้เปิดพี่ผมบอกแล้ว
มันเพิ่งมันเพิ่งรี มันเพิ่งรีแล้วมันสปอนผีใหม่ เอาไงเรา
แต่มันเยอะไปนะ เรียบร้อยซันกูติดเกาะแล้วมึงอะ
เฮียเอ้ยกูจะกินติดก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ กูต้องหาแอดมินใครบ้างวะแอดมินไอ้เหี้ย
แอดมินผู้หญิงไงติดต่อแอดมินผู้หญิง ห้ามติดต่อไอ้ฮุย
ต้องรีบไม่ต้องรีบไป
อ๋อเขา ตอบแล้วเขาตอบแล้ว
เออ บอกมันบทให้หน่อยบอกไม่ได้ตั้งใจก็ว่าไปมึงยอมรับผิดไปเฮีย
คิวบ็อกไปทางนี้คิวบ็อกไปทางนี้ป่ะ
ยอมรับผิดไปได้มันจบจบไปช่างมัน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมา search กันนะ
เนี่ยให้กล้อง search ก็ได้พี่
คิวบ็อก
บอก do I want do I want you not to use letter instead of Thai grammar
กล้องผม ยังไม่เข้า นั่นแหละก็น่าจะภาษาคาราโอเกะปะใช่ไหม
เออ
ไอเกมมาก แป๊บนึงพี่อาร์ตรอรอแป๊บนึงกำลังเคลียร์ไปพี่นำไปเรื่อย
พี่พี่จำไม่ได้ทางนี้ป่ะ
ๆอะ
พี่จำทางไม่ได้
<laughs> ไม่นะ ในห้องปืน
มันใหญ่นะอันเนี้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่อันนี้ว่ะ
นี่ไงแถวนี้เปล่า มีตู้เขียวแล้วอะ เอาไม่ใช่นี่ห้องน้ำ
มันใหญ่อันเนี้ยเข้ามาทีไรงงทีเลย
คุยกับมันไปเพื่อน กล้องมึง search คนเดียวเลยนะเพื่อนตามสบาย
เออนี่เจอแล้ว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 ใช่ป่ะวะ ไม่ใช่ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ใช่ เข้ามาทีไรงงที่ไอ้บังเกอร์นี่ทำงง คิดว่าวิ่งมาทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยตันเจอเรือนพยาบาลแก้วเพื่อน
คือ กูก็อยากจะเข้าไปเล่นด้วยแต่
เข้าเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ห่าโดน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 แบนไอ้เหี้ยถือว่าเป็นเกียรตินะเนี่ยไม่เคยโดนนะเนี่ย
ไม่เคยโดนจริง
เออดีใจเข้าไป
เพื่อนกูโดนครั้งแรก
ไอ้เหี้ยเออแบน
แล้วไม่ได้แบนอะไรร้ายแรงด้วยนะ <laughs> ที่แค่พิมพ์คาราโอเกะ
เออแบนว่า คาราโอเกะไอ้สัสอย่างเหี้ยเลย
มึงคุยกับมึงอยู่ไหมล่ะ
กูอยู่มันมันบอกว่า
เออ
ดู I want you มันบอกกูบอกว่าทำไมทำไมถึงแบนมันบอกว่ามันบอกว่าเหมือนแบบว่าเตือนเคยเตือนหรือยังว่าห้ามใช้อะไรอย่างเงี้ย กูก็บอกว่าเออกูขอโทษแค่จะแบบอย่างที่มึงบอกเลยแค่จะแบบว่า เล่นกับไอ้คนไทย
เออเล่นกับเพื่อนคนไทยด้วยกันเฉยๆ แค่นั้นแล้วก็จะจบเพราะว่ากูจะเข้า Q-Box
แล้วถ้ามันถ้ามันปราณีกูมันก็อาจจะให้กูเข้ามาได้แต่แม่งไม่ตอบ
เออบอกว่ามันจะเข้า Q-Box เฉย
บอกแล้วว่าจะกำลังจะเข้าคิวกับเพื่อน
เนี่ยพี่เจอทางออกสองแล้วเนี่ย Q-Box อยู่ไหนวะ
มันขึ้นขึ้นไปทางไหนวะเพื่อน
ก็ไม่รู้ว่าเพื่อน กูก็วิ่งมั่วเพื่อนตอนเนี้ย <laughs> ของ แย่ เฮ้ยทันรอบนี้ไม่มีเข็ม
รอ
เออ
โอเคมันบอกว่าให้โอกาสรอบเดียว
เออเราอยากทำอีกนะไอ้สัตว์
เออเข้าได้ละเดี๋ยวเขาไปพิมพ์
ไปบอกไอ้ท็อปด้วย
เออเออเออ
ภาษาไทยเลย
เดี๋ยวพี่ไขห้องปืนรอห้อง
ถ้าท็อปรู้มึงโดนล้ออีก
โดนรอยเหี้ยอะไรโดนแบนเคยโดนเปล่า
<laughs> เออกูเคยโดนแบนนะเว้ย
พิมพ์คาราโอเกะจนโดนแบนอ่ะรู้จักเปล่า
เออ
ซันเจผู้ยิ่งใหญ่นะเลยโดนแบนเหี้ยเสียศูนย์เลย
สูตรเลย ที่เจอห้อง Q-Box เองไหน
อย่าง
ผมวิ่งหาให้
ห้องคิวบ็อกมันคือห้องอะไรวะ
ห้องมึง ฟาร์มเลย
ห้องที่เปิดไม่ได้อะห้องที่ห้องที่กล้องเปิดไม่ได้ตอนแรกอะ
ห้องอ่าห้องที่เปิดไม่ได้
อ๋อ
เป็นห้องที่แบบโดนปิดตาย อย่าหาคีย์การ์ดได้เยอะเดี๋ยวกูจะพามึงลองเข้าไปผจญภัยข้างใน ไอ้กล้องเนี่ยห้องปืน
ทำไมตอน
มึงมา search ดิห้องปืนตรงกูเนี่ย
ไหน ตรงไหนวะมึงอยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างกูเนี่ยเออล่างกูอะห้องปืนอยู่
ลง
ซียูต้องเก็บไปหายาก มันเนี่ย
ทำไมตอนนั้นเราเดิน
เฮ้ยเข้าได้แล้ว
มามามาซันเจมาซันเจมา
ทำไมตอนนั้นเราเดินเดินแล้วเจอวะ
พี่อาร์ตผมว่าผมว่าผมเจอแล้ว
อืม
ผมเจอแล้วพี่
ลงไปลงไปอีกเหรอวะแชมป์
เออลงมาอีก
ทางลงอยู่ไหนวะ
ไปไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนไทยคนอื่นเลยจ่อยเลยท่าน
ก่อนที่จะโดนแบนมีมึงเป็นตัวอย่างไงเชือดไก่ลิงโดเอ้ยโอ้โหข้างหลังมึงเว้ยห้องห้องปืนอ่ะ
เฮ้ยกูเข้าทางข้างหน้าบังเกอร์นะ
ต้องเอาลูกกระสุนลูกซองติดตัวมาปะ
ฮะ
เอากระสุนลูกซองติดตัวมาสำรองอะ
เพียบ
เออโอเคเยี่ยม
นี่ไงเจอแล้วเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวว่ารอรอ
รอก่อนพี่ รอซันรอซัน
เออ
จุดห้าศูนย์คือปืนกระสุนอะไรวะ
เดี๋ยวพี่ครับ
Desert Eagle นี่ไงเก้ามม
มาแล้วมาแล้ว
taser เนี่ยกล่องกล่องเลยเก็บเลยเก็บไว้ใช้ของมึงเองเลย
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
วิ่งมาเรื่อยๆชั้นล่าง
ชั้นสองปะสองปะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไอ้กล้องมึงครบตรงนี้ก็ได้เพื่อนถ้ามึงจะครบนะหรือว่ามึงจะเดินฟาร์มเล่นกันแล้วแต่มึง ในนี้ครบ search กันไม่หมดหรอก
เฮ้ยกูกูเจอหินลับมีดด้วย
เฮ้ยขอขอขอหน่อยขอนะ พี่กูไม่จะพังว่ะ
อ่ะ อ่ะเอาไปเลย
เอา night vision ใครเนี่ย
เก็บดิ
เก็บสิครับรอเฮียอะไรล่ะ
search เจอเหรอ
เอาไม่
ไม่มันวางอยู่ที่พื้นอ่ะ
เอาไม่เอาวะ
เอาไปดิ
เฮ้ยใครอะ
ไป
search ของอยู่อะ
ฮะ
หน้ากากม่วงใครหน้ากากม่วงใคร
กูได้อีกอะ
ฮะ หน้ากากม่วงพี่
แล้วทำไมไม่ขึ้นชื่ออะ
ไหนมึงอยู่ไหนอะ นี่มึงวะเนี่ย
เออ
ที่มึงโดนแบนแบบโดนแบนจริงอะ เพื่อน คือแบบ squad ก็ไม่มีอะ
ออกตี้เลยอ่ะ
เนี่ย
เออโดนแบนไงพี่
เฮ้ยแม่ไม่เข้าบ้านไปโดนระเบิดนะมึงไหนพี่ชวน
ดีนะ
เอ้ย
เข้าตี้ดิ
มึงชวนแล้วชวนแล้วผมชวนแล้ว
เอ้ยไอ
เจอแล้วเจอแล้วพี่
เอ้ยไอแชมป์กูมีของฝากมาให้วะ
อะไรวะเพื่อน
อ่ะ drop ให้ละ
นี่ advance มาโอเค ก็กูฝากครบตรงนี้ก็ได้เพื่อนหนูเดินฟาร์มก็ได้
เอาไป
ฮะ
เฮ้ยกระสุนห้าจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ใครทิ้งวะ เคียกระสุน Barrett ไปกล้อง
เอาเหรอกูไม่รู้
เอาไปกันนึง อุ้ยโอ้โห ของแรเลยนะเอาอันนี้ไปอันนึงเอาให้อ่ะ
อ๋อนี่ไอ้นี่ใช่ไหมห้องปิดตายเนี่ย
เออ
เอาเข็มทิศ
เอามาให้ผมทำไมเนี่ยผมมีสามอันแล้วเนี่ย ผมลงทิศเหรอ
พร้อมยัง
<laughs> เอาแล้วมา
แป๊บนึง
แป๊บนึง
ครีมตัดอ่ะ
ฮะ
ครีมตัด
นี่ผมมี ตันนะ
โอเค
กล้องมึงครบแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวมึงวิ่งฟาร์มก็ได้เพื่อนตามสบายเลย
ซันรอฆ่าซอมบี้ไป
วิ่งฟาร์มก็ได้น่ามีคนหรอกนะ
ปิดประ เอานะ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่กด F พี่กด F สายก่อนไม่ให้สายเข้าก่อนเดี๋ยวสายเข้าเดี๋ยว
ใส่เข้าได้พี่แต่ถ้าต่อยผมเมื่อกี้นี่เหลือห้าสิบนะ
How dare you enter my lair, scumbag?
อันกูตัดก่อน
Oh, <laughs> just kidding.
โอเค
No reason to be afraid.
ตัดทีละคนตัดไม่เป็นไรตัดตัดคน
มันคือห้องอะไรวะ
ไม่ทัน ตันตัดเลย
This is Killbox, ladies and gentlemen.
ได้สองทีได้สองทีสองทีแรก
เร็ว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 
Lives and who gets horribly mutilated.
อ่าโอ เค
ไม่ทันอ่ะเวลา
Rules are simple.
ได้แล้วได้แล้วอันนี้
You
อ่าได้หนึ่งได้หนึ่ง
ได้อันนี้ได้ผ่าน
acquire as
งั้นรอ
มีตัดต่อเลย
much
พี่ไข่ก่อน
มีตัดต่อเลยมีตัดต่อเลย
can.
อ่ะตัดต่อนะ
มีตัดต่อแชมป์
รอ
And you
ต่อเออ
ไม่ไม่ต้องรอพี่ไข่ก่อนต้องรอพี่ไข่ก่อนไม่งั้นมันจะไม่มีคนครบซอมบี้
ไม่ไม่พี่พี่ถ้าไม่พลาดไม่เป็นไรถ้าไม่พลาดไม่เป็นไรนี่
เคลียร์ทีละห้องเคลียร์ทีละห้อง
สองห้องแล้ว
I see there are a few of you here.
ไม่เป็นไร ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วไป
We talked about that a bit
ไข่แล้ว
ตัดไปตัดไป
boring. Right, audience? So let's make it more fun.
ได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วห้องสาม
พลาดเปล่า ผ่านผ่านรอรอรอกูรอกู
โอเค
พลาดพลาดพลาด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัวแรก
It ain't good. So try somewhere else.
ตัวไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันตกมาตายมันตกมาตาย
ตาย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 
อ่ะต่อเลยต่อเลยต่อเลยกูโคมให้ต่อเลย
เอามึงตัดดิ เนี่ยมึงยืนคนละห้องกับกูดิ
มึงตัดเลยมึงตัดเลย อ่า
เอาเออให้บีอาร์เขาไข พลาดบอกพลาดบอก
And here I
โอเคพลาด
พลาดพลาด
am, thinking you're going to be a star.
พลาดรอ รอรอ
How foolish of me.
หน้ากูตัวหน้ากูสองตัวตะ
กูว่าสองตัว
เออคนละสอง
เอาเลย ตัดเลยเอา
เคลียร์เคลียร์กูเคลียร์
สลับกันสลับกันสลับกัน
ได้ วี เอ ครบชุดมา
ผ่าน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 
โอเค
ตัด
ที่อันนี้งงว่ะ
เปลี่ยนไปปล่อยเลยปล่อยเลยช่วยเคลียร์
เฮ้ยได้ Barrett ได้ Barrett ใครใครว่ามาเก็บ Barrett หน่อย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บตอนท้ายได้ไหมพี่ ตัดหมดก่อน
ได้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  เฮ้ย Barrett สองกระบอกยูโด
ตัดตัดหมดก่อนพี่ตัดหมดก่อน
เอากระบอกเดียวกระบอกเดียว
ตายหมดหมดหมดตันตัดต่อตัดไปแก้มือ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 นี้แก้มือ
โอเคได้ละได้ละ
ผ่านหมดครบแล้วพี่ผมเก็บของเลยไปเลยไปเลยพี่
เก็บของเลยมามาเก็บของมาเก็บของไปเก็บของ
พี่ไปพี่ไปสะดอกพี่สะดอกผมเก็บของ
Tock,
พี่ไปสะดอกเลย
tick, tock. They say the more the merrier.
ไปเก็บของไปเก็บของ เฮ้ยเสียง ซอมบี้อะเคลียร์ซอมบี้
So let's make it a party.
ก่อน
พี่พี่พี่
ฝากเคลียร์ด้วย
เอามันโดดมาจากไหนวะ
มันมัน TikTok ไง TikTok ไงเพื่อน TikTok ถ้า TikTok มันจะออก
ออกแล้ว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 เหลือ
โอเค
คุณคอยฟังเสียง
แต่ล็อกห้องแล้วตอนนี้เหลือแต่ล็อกห้อง
เอานี่ฟาร์มหมดแล้วเหรอของหมดแล้วเหรอเคลียร์หมดแล้วเหรอ
ตรงไหนไม่เคลียร์บ้าง
สองห้องที่เหลือ
เดี๋ยวสองห้องสุดท้ายใช่ไหมครับ
ห้องที่มีบาแหลกอยู่ไม่ได้เคลียร์
ห้องปลาแหลกห้อง
เอาเนี่ยมี Barrett มี Barrett อยู่ตรงกลางเลยอะ
ตรงไหนวะช่วยกันเอาดิเพื่อนฟังหน่อย
เอาละเอาละเอาละเอาหมดแล้วเอา
ออกแล้วใช่ไหมหมดห้องนี้เคลียร์ ห้องเคลียร์ปิดประตูปิดประตูลูกกรงไว้
เฮ้ยนี่ Barrett กระบอกนึง
จะปลาแหลกวะ
ห้องนี้เคลียร์
เคลียร์ ปิดประตูปิดประตูลูกกรง
นี่บาแหลกกระบอกนึงที่พื้นนี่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 
เสร็จแล้วปิดประตูลูกกรง
ปิดละปิดละ
ไขหมดแล้วไขหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ที่เหลือเหลือเคลียร์ของ
โอเคอันนี้เคลียร์
Barrett เก็บยังอ่ะกูไม่มีช่องเก็บ Barrett เลย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บอยู่ที่กูละเก็บอยู่ที่กูละ
มีกี่ตัวมีทั้งหมดมีกระบอกกี่กระบอกสามเหรอ
พี่เก็บพี่เก็บแล้ว สองสองสอง
สองใช่ไหมครับทั้งหมดสองเนาะหมดแล้วพี่ทั้งนั้นอ่ะ
เย็ดเท่ว่ะ
ไปออกออกออก
ฮะ
กดนะกดนะ
อ่าเป็นไง
ออกกดกดกด กด
Thirty seconds left.
เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยเอาว่ะ mission complete ว่ะ
เป็นไงกูบอกแล้วว่ามึงกับกูสองคนเอาอยู่ซัน
เออไอ้เหี้ยไอ้โก้
เฮ้ยเหี้ยผัดกันคนละทีโธ
เหี้ยแท็กมือหน่อยวะแต่เอาเรื่องว่ะ
่ เอ อโธ่
มัน
โคตรคลิป
อะไรบ้างวะ
กล้องเอา
ไอ้เหี้ย
ของดีบาร์เลย
กล้องเอาอะไรดี
มี Barrett กระบอกหนึ่งแล้วก็ เอ เค สิบห้าพร้อมแม็ก
เอสพี ดี หนึ่งกระบอก
ที่พี่มีที่พี่มีเอ่อ ไอวี
ฝากกล้องสะพาย
เอส เอส อะครบชุด
เออให้ให้ วี เอส กล้องสะพายไปก็ได้พี่
แป๊บนึงนะ วี เอส เอสยังไม่ประกอบเดี๋ยวก็เอา
ไอ้กล้องกล้องไม่มีไม่มีช่องสะพายนี่หว่า
มีมีมีเหลือช่องหนึ่ง
ไม่ถ้ามึงเก็บปืนอ่ะมึงดาบ
กูว่า
ปืนก็จะตก
ไม่เป็นไรในเรือมีในเรือมีที่เก็บ
อ่ะกลับเลยใช่ไหม
ไปเลยปะ
กลับเลยนะ โคตรโหดนะ
เฮียโหดเกิน
รอบนี้เปิดได้ทุกห้องอย่างไว
กูโหดเกินนะสัส
บอกแล้วถ้าคนละทีอ่ะแล้วพลาดแล้วบอกกันอ่ะยังไงก็ไม่มีไม่มีเสียเว้ย แล้วกลัวดาบปลายปืนมาช่วยมึงด้วย
เทพเทพโถ
<laughs> อย่างไว
เออ ยอดกูก็ดับไปปืนอ่ะเทียบทีเดียวตายฮะ
เออ กูไม่มีแต่ดาบปลายปืนไม่มีแม็ก
ซอมบี้เยอะไหมด้านใน
ก็ถ้ามันหล่นลงมาเรื่อยๆมันเยอะเว้ยเนี่ยมึงเห็นนะ
คือพวกกูพลาดไม่เยอะเว้ยมันเลยมันเลยพลาดแค่สามสี่ครั้งเองป่ะฮะ
ทางผิดทาง ทางผิดทางผิดทางผิดทาง
ก็พลาดกันคนละทีอ่ะมึงกับกูคนละที
เอา เออ
ไปดูในคลิปก็ได้
ทางไหนวะ อันนี้ป่าวะ
เอาเรื่องหวานนี่แค่ห้าวิไงเนี่ยเฮ้ย
กูไม่รู้กี่วิกูไม่ได้ดูกูรีบตัด
ห้าวิห้าวิเออห้าวิ
ผิดทาง ทางออกอยู่ไหนวะ
ยาพาหลงอ่ะ
บังเกอร์นี้มันทำงงอ่ะ
ยาพาหลงอ่ะอาจารย์
เอาแล้ว
เหลือทางนี้ทางเดียวละเที่ยวได้ไหม
กล้องอยู่ไหนวะ กล้องกูทำไปไหนแล้ววะ
นี่ไงกล้องอยู่เนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยพี่อาร์ตอยู่เนี่ย
เจอแล้วเจอทางออกแล้ว
พี่อาร์ตอยู่นี่เพื่อน
เจอทางออกแล้ว
เอากูเอากู กูแผลฉีกว่ะ
เอ้ยดีนะแอดมินแม่งกดแบนไอ้สัตว์มึงงานนะ
ไม่ได้มาโชว์เทพอย่างนี้นะไม่งั้นไม่ได้มาโชว์เทพนะครับ
เออ เอ้ย
เออไอวิชั่นไม่ได้ใช้เลยเอามาทำไมวะ
เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว
ทำไมภาพมันเป็นสลัวสลัววะ
ฮะตัวอะไรวะ
มึงมึงกดอะไรอ่ะ
ไป
มึงต้องเบอร์เบอร์แชทกูหน่อยนะไอแชมป์เพราะว่า
เอ้าทำไมตัวกูมันโดนแก๊สพอย
พิมพ์
poison วะ
ตัวแก๊สได้ไงวะ
แสดงว่ามึง
ไปอยู่ตรงไหนมาวะ
อาจจะเข้าไปชิดเกินไป
ทิศเหนือทิศเหนือ วิ่งยาวเลยทิศเหนือทิศเหนือทิศ
แป๊บนึงผมเหนื่อย
แชมป์แชมป์เดี๋ยวมึงต้องต้องเบอร์แชทหน่อยนะเว้ย
แก๊สไหน
แชทที่กูพิมพ์พิมพ์แชทโลกก่อนที่จะโดนแบนอ่ะเพราะกูพิมพ์คาราโอเกะ
อ๋อกู
แล้วทำไมตัวกูมันแบบ
กูกู
เบอร์แบบว่าโดนแก๊สเรื่อยๆวะ
ต้องไอ้นี่หน่อย
ซี สองเนี่ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ไอ้กล้องบั๊กโดนแก๊สรักษาก่อน
เฮ้ยรักษาก่อนรักษาก่อนแสดงว่า
มึงว่าไงนะแชมป์
วิ่งออกมาแต่ตัวกล้องอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตัดเอาเดี๋ยวกูตัดเอา
เออเออ
วะ
คนไหนวะนี่ป่ะ
อังโคตรคอมเดียว
กล้องกล้องคนนี้คนนี้คนนี้มานั่ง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 
รักษารักษารักษาละ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
กล้องนั่งกล้องนั่งนั่ง
อ้าวนี่มันแบ็คแจ็คนี่ว่ะ
นี่นี่กล้องคนนี้ ทำไมผมรักษามันไม่ได้วะ
นี่ไง ซี สองได้แล้วอ้าวไม่ได้ว่ะ
มันเป็นแก๊ส
เออมันเป็นเหมือนนะ
ต้องให้มันละลายเองอะ
แอบหน้ากากกันแก๊สไปใส่ดิอ่ะแล้วหน้ากากแก๊สไปใส่ดิไหนลองใส่หน้ากากกันแก๊สดิอ่ะ
ต้องใส่หน้ากากแกไว้ ใส่ที่สวมดิสวมดิเพื่อนสวมสวม เออเดี๋ยวดูดิลดไหม
หายไหมวะ
ลดไหม
ไม่
ไอ้เฮียไม่ลดเลยวะ
ไม่ลดว่ะ
เฮ้ยแต่มันจะไอ้นี่แล้วเว้ย
ตายได้เลยอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตีสามมาเลย
มัน
เฮ้ยมึงเอานี้ไปดิไอไอยายาลดเลือดอะยาเพิ่มเลือดมึงลองกินดิ
ตีสามแล้วว่าไปโดนอะไรมาวะ
มันโดนแก๊สตรงไหนวะ
มันต้องกินยาแก้ป่าวะอย่างเงี้ยมันต้องกินยาแก้มึงมึงกินยาดิกล้องอะ
เออ bee pollen pill อ่ะมึงกินดิ
take take
take
take take medicine ดิ
take medicine ไปเรื่อยดิ
เอออะไรวะ take medicine
เออ ไอ้ที่มันจะตีสี่แล้วเนี่ยพี่
เอ้าทำไมกูเททำไมกูกินไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ตายแน่บั๊กอ่ะ
วะ
มันบั๊กอ่ะมันไม่ได้เข้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
Q-Box กับเราแต่มันโดนแก๊สได้ไงวะ
สามแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูแดกแดกยาไม่ได้
เทคมีซีนไม่ได้เหรอ
เออ
เอ้ยแต่มันเหลือทีสามแล้วนะเมื่อกี้
อ้าวตอนแรกสี่สี่เหรอ
เออ ตายยังก็ตายติดแก๊สตาย
อ๋อไม่ไม่มึงต้องใส่หน้ากากไว้เว้ยนี่มันเพิ่มขึ้นเลยเนี่ยถ้ามึงใส่มันจะลดกล้องมึงต้องใส่หน้ากาก
ชิบหาย
เออมึงถอดหน้ากากออก
ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
ใส่แล้วเนี่ยมันก็เพิ่มอยู่
สั่งไว้สั่งก่อนสั่งไว้ก่อน หกเปอร์
ของดีหมดบานเลย
โอ้ยเฮียแล้วกล้องตายกล้องตายมึงเกิดบ้านเลยเพื่อนมึงเกิด shelter เลย มึงจะได้ไปพักเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บของไปให้ โอเคตามนั้น
เหี้ยอย่างงง
เรียบร้อยเกมคิว
ไอ้เฮียมึงไม่ได้อยู่ใน Q-Box แต่มึงเจอแก๊สได้ยังไงวะ แก๊สรั่ว
บั๊ก
โอ้โหเฮียเฮ้ยคลิปกูออกได้ไหมเนี่ยกูหันหลังก่อน
ไปหมดเลย
ต้องทอยไปใส่ ต้องยังไงวะเนี่ย
ใส่เอาใส่เอาใส่กับกระเป๋าพี่
อ๋อเอาใส่กระเป๋ามันใส่กระเป๋ามันเออ
แล้วก็ถือไปพี่เออ
กระเป๋ามันมันไม่ได้จัดมาดิพี่ดูมันของมันอะไรมันมาไม่รู้เต็มตัวมันหมดเลยเนี่ย
โอ้โหเยดโดอะไรมาเส้นเต็มแบบเนี้ย เอ้ยชุดชุดเกราะพี่ใส่ได้เออพี่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะมาพี่ใส่ชุดเกราะไป
โอเคผมอ๋อเอานี้ออก
อ่าแขนยาวพี่ใส่ไปพี่ไม่ได้ใส่ชุดแขนยาวมาโอเคได้
กางเกงอ่ะกางเกงผมเก็บให้
อ่า กางเกงอ่าโอเคเก็บ
อ่า
เอ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทอย
เอ้าทำไมกูโดนเตะแล้ววะ
อ่าหมดแล้ว
หลุดเฉยเปล่า ปืนมันอะพี่ เอ็ม เก้า มันอะ
ปืนปืนมันใส่ใส่ เอ็ม เก้า อยู่ไหนวะ
มี เอ็มเก้า
มีแต่
อ๋อในวิชา
ออกมา
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะมันมัน
เนี่ยแอปปิ้งคิกอัพของเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรของ
อ่า
โดนคิดที่เฉยเปล่าโดนคิดที่เฉย
แม่งวะเนี่ย
มือหมวก
เกิดบ้านเลยกล้องแล้วจะออกเกมเลยก็ได้แล้วแต่เลย
เดี๋ยวเก็บกระเป๋าไว้ฮะ
กูไปให้
เสื้อผ้าไว้ฮะ
ดาบไทยประดิษฐ์ผมจะเอาไปไงวะเนี่ย
อ่า ดาบพี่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 อ้าวดาบมันนี่ว่ะดาบกล้องนี่ว่ะเดี๋ยวใส่
มีใช่มันมีสุดของมันด้วย
เดี๋ยวใส่เรือไว้
เอ้ยผมได้ละได้ละผมได้ดาบแล้ว
นั้นอันดาบพี่อันนั้นดาบพี่เออโอเคเหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปซ่อมเอาเออเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าอะไรอีกวะ
<laughs> ถือไปพี่หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย
เหลือรองเท้าบูท
เดี๋ยวก่อนพี่พี่พี่ไม่มีมือถือ
อ๋อ แล้วไอ้ต้องให้ซันถือพี่ซันมือมือมือ
หนึ่งกูยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย
ซันมันโดนเตะอยู่
รถเตะแก้วอ่ะ
พี่ทพายบาแลกอยู่
งงอ่ะ
กับลูกซองกล้องมัน
ซันมึงจะเป็น
อ๋อเออนี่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 ได้แล้วได้แล้วพี่ใส่หน้ากากมัน ไม่ได้อีกหายติด night vision อีก ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ที่เหลือ
อะไรพี่ รองเท้ามันมีอะไรวะกูใส่รองเท้ามึงมาแล้วกันนะ
มีดปลายปืนมีดปลายปืน อันตรายอยู่ตรงเนี้ย ของเราเต็มตัวด้วย อ่ะได้แล้วได้แล้วถือได้แล้วถือได้แล้ว
อ๋อเข้ามาละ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 
เนี่ยมาแล้วเนี่ย เออไปทัน
ไป
ไอ้เหี้ยงงจัดอยู่ดีๆก็เป็นลม
<laughs> อยู่ดีมึงโดนแก๊สอ่ะ
เออ
แก๊สรั่วปะวะ
รีบอ่ะถ้าไม่รีบรอรอของรอรอเก็บของก็ได้ ได้ เอ็ม พี ไฟว์ กับ วี เอส เอส มาแบบพร้อมใช้อ่ะอย่างละชุดของที่พี่ที่อ่ะ
มีไฟ เอส ดี ป่ะพี่
เอ็ม พี ไฟว์ ธรรมดา
มีไฟธรรมดาไปแต่งเป็นไอ้นี่เอาเก็บเสียงเอามีมีเก็บเสียงแต่งอยู่ ขับเรือคนเดียวทัน
ท่าเรืออยู่ไหนวะ
ขับเรือที
ขับเรือตอนขับมาก็ขับแล้วนะขับได้
<laughs> หรืออยากนั่งเลือก
นั่ง
อยากนั่งใช่ไหม
อยากนั่ง
ท่าเรืออยู่ไหนก่อนเถอะ
นี่พี่ทั้งผม
ขอนั่งบ้างดิครับ
โอ้เหนื่อยมีบาแลกเจโดได้บาแลกมาคุ้มแล้วบาแลกสองกระบอก
บอกแต่สภาพไม่ลอยนะ
ของพี่สภาพเจ็ดสิบห้า
ไปซ่อมเอา เอาเป็นอะไรบ้างก็ได้หรอก
ผมเจ็ดสิบ
เอาเป็นอะไรบ้างก็ได้
มาเยอะแยะ
เฮ้ยแต่แบบมัน
พี่ขับกลับเลย
แต่แบบมันบั๊กตลกนะแบบว่า พอพอเป็นงี้ใช่ไหมกูกลับมาบ้านกูตัวกูไม่มีของแม่งก็ยังอันเนี้ย
ก็ยังติดแก๊สเหรอ
ก็ยังแบบ ก็ยังแบบมองทิศได้ทุกทิศอะเหมือนมีแบบ advance
อ๋อมันบั๊กเออมันบั๊กมันบั๊ก